สวัสดีครับ กระแสไทยลีกครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลในลีกของเอเชียมาฝากกันหลากหลายลีกหลากหลายรายการเลยนะครับไปดูกันที่ คู่แรกครับ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ จะเป็น เอ ซี แอล สอง นะครับ รอบ แปด ทีม เป็นนัดแรกนะ แข่งกัน สอง นัดนะครับ ก็จะเป็นชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ครับ จากเกาหลีใต้เปิดบ้านรับการไปเยือนของซิดนีย์ เอฟ ซี นะครับชุนบุกจากเกาหลีใต้เนี่ยก็ปราบการท่าเรือมาได้ในรอบ สิบหก ทีมนะครับด้วยสกอร์รวม ห้าต่อศูนย์ เลย ในบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วนเกมเยือนก็ชนะไป สี่ศูนย์ ส่วนผลงานในลีกของเคลีกเนี่ยเปิดมา สาม นัดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับ เกมนี้คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นซองบุมคุนนะครับ แนวรับก็มีคิมแตวอนนะครับ มีคิมยองบิน ปาร์คจินซุป แล้วก็ชอยชุนชุนนะครับในขณะที่มิดฟิลด์จะเป็นอียองแจครับฮานกุกยอง จีออนบยุงควอนนะครับ แล้วก็อีซุงวูรวมไปถึงซองมินคยูในขณะที่หน้าเป้าจะเป็นอันเดรียคอมปักโนนะครับ ทีนี้มาดูทีมเยือนจากดินแดนจิงโจ้ครับ ออสเตรเลียก็คือซิดนีย์ เอฟ ซี ก็ ถือว่ารอบที่แล้วชนะแบงคอกมาแบบหืดจับเลยนะหวุดหวิดมากๆนะครับ ก็คือเสมอกันทั้งสองนัด สองสอง แล้วก็ต้องเล่นถึงช่วงต่อเวลาพิเศษก่อนที่จะเป็นซิดนีย์ เอฟ ซี ครับที่เฉือนเอาชนะไปได้นะครับในช่วงต่อเวลาพิเศษนั่นเองชนะไป ห้าต่อสี่ ผลงานเนี่ยก็ต้องบอกว่าใช้ได้เลยนะโดยเฉพาะในลีกก็ไม่แพ้ใครมา สี่ เกมติดแล้วนะครับเกมนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นฮาริสันเมอร์อาเลสนะครับแนวรับมีจอร์แดนเพอร์กินส์โจเอลคิงส์นะครับเรยานแกรนท์ซาซารีเดอเจซูสนะครับมิดฟิลด์จะเป็นคอเล่ฮอลแลนด์ลีโอเซนานะครับเอนัสควนฮิมอาโทนี่คาเซเลสส่วนคู่หน้าจะเป็นโจลอรี่กับพาทริกคิมาล่านะครับศูนย์หน้าชาวโปแลนด์ การพบกันของคู่นี้เจอกันมาทั้งหมด สี่ ครั้งเป็นชุนบุกที่ชนะ สอง และเสมอไป สอง ล่าสุดใน เอฟ ซี Champions League ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเป็นชุนบุกที่เล่นในบ้านเสมอไป ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ในบ้านซิดนีย์บุกไปเอาชนะได้ สามต่อสอง นะครับวันนี้หน้าเสือเขาให้ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์บังคับชนะ หนึ่ง ประตูขึ้นไป คือณเวลานี้เนี่ยหนึ่งประตูเนี่ยเชียร์ฟรีนะผมมองว่า ซิดนีย์ เอฟ ซี เนี่ยเริ่มมีประสบการณ์แล้วในถ้วยฟุตบอลถ้วยนี้นะครับรวมถึงชุนบุกเองเอาจริงๆก็ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิมนะผมมองว่ามันมีสิทธิ์ออกเสมอได้นะสำหรับคู่นี้หรือแพ้เต็มที่ก็ไม่เกินหนึ่งประตูผมชอบซิดนีย์ เอฟ ซี นะครับคู่แรก คู่ถัดมาครับไปดูกันที่ เอ เอฟ ซี Challenge League รอบ แปด ทีมก็คือถ้วยเล็กสุดเนี่ยของ อาเซียนเอเชียเนี่ยนะครับเป็นถ้วยเล็กสุดเลยก็เตะกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาก็จะแข่งกันสองนัดเหมือนกันนะ ซึ่งคู่นี้จะเป็นการพบกันระหว่างไต้หวันสตีลนะครับเจอกับมาดูรายูไนเต็ดไต้หวันสตีลจากไชนีสไทเปหรือว่าไต้หวันเนี่ยนะครับเข้ารอบมาในฐานะรองจ่าฝูงของกลุ่ม ดี นะสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งในลีกก็นำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับเกมล่าสุดเนี่ยบุกชนะไทเปไวกิ้งไปถึง สิบศูนย์ เลยนั่นคือผลงานในลีกนะครับเกมนี้ก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นพานเหวยเชนนะครับแนวรับมีคิมชางจุนนะครับคิมซุงมุนเฉินเหวยฉวนนะครับแล้วก็ลูโอฮันมิดฟิลด์จะเป็นมาเตอุสปอโต้นะครับมีโมฮัมเหม็ดซุกดูสนะครับมีเชนเหวยเจนเชนยูเชนนะครับแล้วก็ยูเชียงหวงรวมไปถึงโทนินโยในแนวรุก ทีนี้มาดูทีมเยือนมาดูรายูไนเต็ดจากอินโดนีเซียเข้ารอบมาในฐานะแชมป์ของกลุ่ม E นะครับสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแต่ในลีกยังรั้งรองบ๊วยต้องดิ้นรนหนีตกชั้นอยู่นะสำหรับมาดูรายูไนเต็ดนะครับเกมนี้ จะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะผู้รักษาประตูก็จะเป็นอาดิตยาฮาลันนะครับแนวรับมีทัวฟิกไฮดายัตนะครับมีฮัวดี้อันดีลานะครับเปโดมอนเตโลโคโค่อารายามิดฟิลด์จะเป็นจอร์แดนแบร์แมนนะครับมีเคริมพาลิชนะครับไอรานจูเนียร์แนวรุกจะเป็นลิสกี้อัฟริซาลนะครับลูดินโยแล้วก็ยูเซฟเอลเซจารีนะครับสถิติของไต้หวันสตีลกับมาดูรายูไนเต็ดไม่เคยพบกันนะคู่นี้น่าเสือขอให้เจ้าถิ่นอย่างไต้หวันสตีลเป็นต่อเล็กน้อยเสมอเจ็บนิดหนึ่งผมมองว่ามันคู่คี่สูสีนะเกรดบอลอินโดนีเซียช่วงหลังก็ดีนะครับมีสิทธิ์เสมอสูงครับคู่นี้เชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างมาดูรายูไนเต็ดละกัน อาทีนี้มาดูอีกคู่หนึ่งครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นอินเดียซุปเปอร์ลีกนะครับไฮเดราบัดเจอกับปัญจาบ เอฟ ซี ไฮเดราบัดรองบ๊วย ยี่สิบสอง นัดชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ สิบสาม มี สิบเจ็ด แต้มนะครับเป็นทีมที่มีสถิติการเสียประตูมากที่สุดในลีกคือ สี่สิบสาม ประตูนะห้าเกมหลังของพวกเขาเนี่ยก็มีชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ครับล่าสุดก็บุกแพ้เอิร์ธเบงกอลไป ศูนย์ต่อสอง แต่ผลงานในบ้านเนี่ยดีเหลือเชื่อนะสำหรับไฮเดราบัดนะครับห้าเกมหลังชนะ สอง เสมอ สาม ไม่แพ้ใครนะเกมนี้คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นอัชดิฟซิงนะครับแนวรับมีโมฮัมเหม็ดลาฟี่อเล็กซาจีสเตฟานซาปิชนะครับมิดฟิลด์จะเป็นอันเดียอัลบาเอยุสอัตติคารีนะครับอับดุลราบักเอเคนะครับเอลมิซันคอเรอาส่วนแนวรุกจะเป็นโจเซฟซันนี่กับอารันเปาลิสตา มาดูทีมเยือนกันบ้างครับปัญจาบ เอฟ ซี เป็นทีมอันดับสิบของตารางนะครับ ยี่สิบสอง นัดเนี่ยชนะ เจ็ด เสมอ สาม แพ้ สิบสอง มี ยี่สิบสี่ แต้มก็ไม่ชนะใครมา ห้า เกมติดแล้วนะ ห้า เกมนั้นคือเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปถึง สี่ เกม เกมล่าสุดก็คือเปิดบ้านแพ้ เอฟ ซี กัวไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง เกมเยือนเนี่ยก็ไม่ดีนะครับไม่ชนะใครมา หก เกมติดแล้วสำหรับปัญจาบนะก็แบ่งเป็นเสมอ สอง แพ้ สี่ เกมนี้ก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นมูฮิชชาเบียนะครับ แนวรับมีทัชชามซิงนะครับอีวานโนโวเซเลสนะครับเมเต้ซูเรตไคมิงฮังดุงดิมนะครับส่วนมิดฟิลด์จะเป็นเอชิตปาดานนะครับนิคิวพาบูอัสเมียซูจิสลิสกี้ชาบองนะครับแนวรุกจะเป็นมูฮัมหมัดซูฮารี กับทางด้านของลูก้ามัสเซนนะครับศูนย์หน้าชาวสโลวีเนียการพบกันของคู่นี้เจอกันมาทั้งหมดสามครั้งนะครับเป็นปัญจาบชนะสองแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้งเกมล่าสุดที่เจอกันก็คือปัญจาบเปิดบ้านเอาชนะไฮเดราบัดไป สองศูนย์ วันนี้หน้าเสือให้ทีมเยือนอย่างปัญจาบ เอฟ ซี ครับบุกไปเป็นต่อเล็กน้อยเสมอเจ็บนิดหนึ่งนะเวลานี้นะผมมองว่ามันสูสีไฮเดราบัดช่วงหลังผลงานดีโดยเฉพาะในบ้าน ดีมากๆในขณะที่ปัญจาบเยือนไม่ดีเลยวันนี้ผมมองว่ามีสิทธิ์เสมอค่อนข้างสูงเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นไฮเดราบัดนะครับ อาทีนี้ มาดูกันต่อครับที่อีกสองคู่ที่เหลือจะเป็นอินโดลีกาวันนะครับก็จะมี ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นเปอร์ซิโซโลครับเจอกับบาหลียูไนเต็ดเปอร์ซิโซโลนี่เป็นทีมอันดับสิบห้าของตารางนะครับยี่สิบห้านัดชนะห้าเสมอเจ็ดแพ้สิบสามมียี่สิบสองแต้มยังต้องหนีตกชั้นนะแต่ว่าผลงานช่วงหลังดีนะครับไม่แพ้ใครมาสี่เกมติดแบ่งเป็นชนะสองเสมอสองล่าสุดก็บุกชนะบอร์เนียวไป หนึ่งศูนย์ ในบ้านห้าเกมหลังชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับเกมนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นเจอาลูก้าพาเดดูวูนะครับมีแนวรับอย่างลิสกี้เดวี่นะครับเอดูอาโดกุนเด้เครตันแล้วก็จอร์ดี้ทัวทัวริมานะครับมิดฟิลด์จะเป็นโชยามาโมโตะนะครับเซดาดินฟอริสนะครับจอห์นเครแนวรุกเป็นมูซาซิดิเบ้นะครับอัลทัฟอัลริสกี้แล้วก็รามาดานซานาตานะครับ มาดูทีมเยือนกันบ้างครับบาหลียูไนเต็ดยี่สิบห้านัดชนะสิบเอ็ดเสมอหกแพ้แปดมีสามสิบเก้าแต้มช่วงหลังผลงานไม่ค่อยดีนักนะห้าเกมหลังเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองแต่ก็ยังคงมีลุ้นโควต้าเพย์ออฟฟุตบอลถ้วยของเอเชียนะครับล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอเปอร์ซิต้าไป หนึ่งหนึ่ง เกมเยือนห้าเกมหลังเนี่ยชนะสองแพ้สามนะครับเกมนี้คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูเป็นเอดิสันดอสซานโตสนะครับแนวรับมียาเบสโลนี่โลวีเซติวานะครับคาเดตเอเรลแล้วก็ไจเม่มิดฟิลด์จะเป็นเลสกี้อาจูมาครับคาเดกเอกุงบราดอนวิสันมาเรียไพแวตนะครับแนวรุกจะเป็นเออร์ฟานจายากับบอริสโคปิโตวิชนะครับการพบกันของคู่นี้ห้าเกมหลังเปอร์ซิโซโลชนะสองแพ้สามก็สูสีนะแต่ว่าเกมล่าสุดเป็นบาหลีที่เปิดบ้านเอาชนะไป สามศูนย์ คู่นี้ สถิติมันค่อนข้างจะบ้านใครบ้านมันนะครับบ้านใครบ้านคนนั้นชนะนะวันนี้หน้าเสือเขาก็ให้เปอร์ซิโซโลทีมเจ้าถิ่นเป็นต่อเล็กน้อยเสมอเจ็บนิดหนึ่งผมว่าเชียร์ไปที่เปอร์ซิโซโลดีกว่าครับดิ้นรนหนีตกชั้นใส่เต็มสูบแน่ๆแล้วสถิติก็บ้านใครบ้านมันแบบนี้ก็อย่างแย่ผมว่าก็แค่เสมอมีสิทธิชนะสูงมากครับ ทีนี้มาปิดท้ายกันอีกคู่หนึ่งเวลาเดียวกันสองทุ่มครึ่งก็คือ พี เอส บี เอส บี ทีมอันดับสิบสองเจอกับบอร์เนียวทีมอันดับที่แปดนะครับ พี เอส บี เอส บี เอ็กซ์ ยี่สิบห้านัดชนะแปดเสมอเจ็ดแพ้สิบมีสามสิบเอ็ดแต้มห้าเกมหลังเสมอสี่แพ้หนึ่งเป็นทีมหนักไปเสมอทั้งนิดหนึ่งนะครับเกมล่าสุดก็บุกเสมอเซเว่นปาดัง หนึ่งหนึ่ง ในบ้านห้าเกมหลังชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับเกมนี้จะไม่มีฟาเบโนเบลคาเม่นะครับกองหลังที่ติดโทษแบนนะนี่คือตัวเก่งนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ สาม สาม หนึ่ง สาม นะผู้รักษาประตูเป็นจอห์นพีไกนะครับแนวรับมีมัชโชเมรังเจนะครับมีจูเลียนวารัสเกสมูฮัมเหม็ดทาเฮียมิดฟิลด์จะเป็นฟาเบโตอุมาบินนะครับมีทาคุยะมัสุนากะนะครับโจนาตามาชาโดแจมสโรเยอร์นะครับส่วนแนวรุกจะเป็นเบโตอเล็กซานโดแล้วก็ยาโนปลูตรานะครับทีนี้มาดูทีมเยือนอย่างบอร์เนียวกันบ้าง บอร์เนียว ยี่สิบห้า นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ ห้า แพ้ เก้า มี สามสิบแปด แต้มนะครับลุ้นโควต้าเพลย์ออฟ ห้า เกมหลังเนี่ยชนะ สาม แพ้ สอง เกมล่าสุดคือเปิดบ้านแพ้เปอร์ซิโซโลไป ศูนย์หนึ่ง เกมเยือนเนี่ยไม่ค่อยดีนักนะครับในลีกของพวกเขา ห้า เกมหลังเนี่ยก็ช ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นะเกมนี้คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูเป็นนาดิโอ อากาวินาต้านะครับแนวรับก็มีโรนัลโด ริโอกุนตาล่า คริสโตเฟอร์ เอนดูวาลูกิล่านะครับ ฟาจา ฟาตูรามานนะครับส่วนมิดฟิลด์จะเป็นดีก้า คุสวาดานีนะครับ เคอิฮิโรเซ อิเนโล แล้วก็อิกซานูอิสลักนะครับ อิสลัก อ่ะ อิซานูอิสลักนะครับ ก็ ในขณะที่แนวรุกจะเป็นมาเรโนเปโรตากับเบอร์กุนโยนะศูนย์หน้าชาวบราซิลนะครับการพบกันคู่นี้เคยเจอกันมาครั้งแรกเพราะว่า พี เอส บี เอส เบีย เนี่ยเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับก็เป็นบอร์เนียวที่ถล่มไป สามศูนย์ นะคู่นี้ตามสถิติที่เจอกันเนี่ยค่อนข้างจะยิงเยอะผมว่าวันนี้ก็น่าจะยิงเยอะเกินสองประตูสามประตูน่าจะมีนะคู่ของ พี เอส บี เอส เบีย กับบอร์เนียวหน้าเสือเกมนี้เขาให้บอร์เนียวครับเป็นต่อเล็กน้อยเท่านั้นเองเสมอก็อาจจะเชียร์ฟรีอยู่ในเวลานี้นะครับผมมองว่ามันคู่ขี้สูสีนะแต่ผมว่า บี เอ็กซ์ เนี่ยกองหลังเจ็บไปตัวหนึ่งแล้วก็ค่อนข้างลอยตัวในขณะที่บอร์เนียวยังลุ้นฟุตบอลโควต้าของเอเชียได้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่ากัดฟันเชียร์ไปที่บอร์เนียวทีมเยือนแล้วก็จะยิงกันเยอะนะสำหรับคู่นี้ อ่ะสรุปวันนี้ครับ เอ ซี แอล สอง เชียร์ไปที่ซิดนีย์นะผมมองว่าแพ้ไม่ขาดนะหรืออาจจะเสมอได้ เอฟ ซี Challenge League ครับเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างมาดูรายูไนเต็ดละกันอินเดียซูเปอร์ลีกก็เชียร์ไปที่ไฮเดราบัดเจ้าถิ่นนะมองว่าจะไม่แพ้ ส่วนอินโดลิก้าวันเนี่ยเชียร์ไปที่เปอร์ซิโซโลนะครับแล้วก็บอร์เนียวบวกกับการยิงเยอะนะคู่นี้ผมว่าน่าจะยิงกันเยอะอ่ะก็นี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับท่านไหนที่ต้องการแนวทางเพิ่มเติมหรือว่าต้องการพูดคุยกันในเรื่องของฟุตบอลก็สามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้นะครับที่ไลน์แอดของเราแอดไทยสามสามเป็นภาษาอังกฤษมีแอดนำหน้าแอดไทยสามสามเป็นภาษาอังกฤษครับ